สวัสดีครับผมนพนันท์หนูเจริญหรือว่าตี๋เมืองเอกทีมงานลุงชาญใจดี นะครับตอนนี้นะฮะก็คือรถ บริการดูดสิ่งปฏิกูลหรือรถดูดซ่วมของทางองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสามนะครับ นำโดยท่านนายกดรวิสาขดา ท่านรองนายกอิทธิพลแก้วธรรม นะครับ พี่น้องสมาชิกในหมู่บ้านในชุมชน ที่ต้องการรถดูดซ่วมนะฮะกรุณาติดต่อโดยตรงที่อบต นะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่ของอบตมาดำเนินการดูดซ่วมให้กับท่าน นะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าท่านเอารถของเอกชนเข้ามาเนื่องจากจะมีราคาที่แพงแล้วก็ทำงานไม่เรียบร้อย นะครับก็จะทำให้เกิดปัญหามีการโดนหลอกหลอกลวงบ้างอะไรต่างๆนะแต่ว่ารถตรงนี้เป็นขององค์การบริหารส่วนตำบลคลองสามนะฮะพี่น้องก็สบายใจได้นะครับเรามีอะไรเราก็มาพูดมาคุยกันแล้วก็ดูแลเรื่องของสิ่งปฏิกูลเรียกง่ายๆว่ารถดูดซ่วมนะฮะพี่น้องสมาชิกท่านใดใครที่ต้องการจะดูดซ่วมก็ติดต่อได้ นะครับที่องค์การบริหารส่วนตำบลคลองสามหรือติดต่อที่โดยตรงที่ผมก็ได้นะครับก็จะมีเจ้าที่ไปดำเนินการให้ นะครับนี่ก็เป็นกิจกรรมดีๆที่เกิดขึ้น ที่จะให้พี่น้องเรานะฮะไม่ต้องโดนหลอกหลอกลวงหรือเสียตังค์โดยใช่เหตุนะครับก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับแต่ต้องย้ำนะครับว่าเป็นเฉพาะวันในวันทำการ ในวันทำการราชการเท่านั้น นะครับวันอื่นนั้นเสาร์อาทิตย์นั้นไปไม่ได้นะฮะเพราะผิดระเบียบก็ขอเป็นวันทำการจันทร์ถึงศุกร์ในช่วงเวลาราชการแล้วกันนะครับนี่ก็เป็นกิจกรรมดีๆที่เกิดขึ้นนะฮะแล้วก็คอยพบกับกิจกรรมดีๆต่อไปนะครับสวัสดีครับ